โอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บหนึ่งสี่หนึ่งโซนนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสุ่มอ่า ไอ ดี Free Fire นะครับ ก็เปิดเพื่ออยากให้น้องๆ มีรหัสดีๆเล่นกันทุกคน นี่นะครับ เขียนหน้าเว็บเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม ไม่รู้ต้องดูก่อน เดี๋ยวผมจะไปสมัครก่อนนะครับ สมัครก็คือ เดี๋ยวผมขอสมัครก่อนนะครับ สมัครมั่วๆเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน นี่นะครับ เอาสมัคร ใครสมัครไม่เป็นก็สมัคร ล็อกอินกับเฟซไปเลยก็ได้นะครับ นี่ เข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วก็กดมาที่เติมเงินครับ
Okay.
ใครที่อยาก ใครที่เติมเงินไม่เป็นนะครับ ก็ดูได้นะครับ วิธีการเติม ก็เขียนบอกนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าหน้าเว็บกันเลยนะครับ มาครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บละ เดี๋ยวผมจะ ตอนนี้ผมมีอยู่ร้อยเครดิตนะ ผมเติมมาละ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นสุ่ม สุ่มไม่มีเกลือแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อน ได้มีท่าปักธงกับเพชรนะครับผม ผมว่ามันยังไม่เหมาะกับผมนะครับ ผมจะดูทุกอันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นท่านะครับ ยังไม่เหมาะนะครับ เดี๋ยวดูอันสุดท้ายนะครับ อันนี้สุ่มยังไงก็ได้นะครับ ใช้ เก้าสิบเก้า แต่ผมมีร้อยเครดิตเป๊ะนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มเลยนะครับ ไปครั้งเดียวรู้เรื่องครับ สุ่มยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับ ได้หมด ธรรมดานะครับ รหัสก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ นี่เขียนบอกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้ารหัสให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเว็บเอ่ออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งน่ารักก่อน เว็บหนึ่งสี่หนึ่งโซนนะครับ ก็ใครที่อยากสุ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเข้ารหัสให้ดูก่อนนะครับ โอเคนะผม ตอนนี้ผมก็ได้ ไอ ดี หมวก F มาแล้วนะครับผม ใครที่อยากจะไปสุ่มนะครับ เว็บหนึ่งสี่หนึ่งโซนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปตามสุ่มกันเยอะๆนะครับ โอเคครับ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Come and fly away, come and come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and come and fly away, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring.